จุ่มมาเลย
หืม
อ่ะ
อุ้ย
อืม
จ้าก็กินไปจะแสบแท้ลุง
อืม
เป็นพวงแบบนี้เลย
อืม อุ้ยเสียง ช่
อืมอืม อืม อืม
อืม
โอ้ย สมแขว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาพอกันอีกแล้วค่ะ มือนี้เฮาได้ได้หยังลูก
อง
อง
ุ่
ุ่
น
น อุ้ยพี่น้องเบิ่ง แบบแบบ บักองุ่นแบบเปรี้ยว เขาบอกว่ามันเปรี้ยวนะคะลูก
องุ่นเปรี้ยว
แมน อ่าบางคนก็กินเป็นองุ่นป่าหาบ่ได้บักองุ่นป่าเขาบอกว่าองุ่นป่ามันจะคันคอ แต่ว่าอันนี้มันเป็นบักองุ่นบ่แม่นองุ่นป่าจากเลยอ่ะลองซื้อมากินเบิ่งมาลูก เอาเลย มีแจ่วปลาแดกพร้อมพี่น้อง
อืม
นี่ แจ่วปลาแดกแบบนี้เลย
หอม
เปรี้ยวปาก มาจ้ะแซ่บๆด้วยกันจ้ะ มา ปากขอชิมกันได้ปะ
ได้ เอา
นี่จังสีเลย
ปากนี่ซิมเบิดพ่วง
แบบนี้เลยพี่น้อง เป็นตาแซ่บปะจ้า
สมเขียว
อืม
นะ เฮ้ย ลงแขวแท่นะ
อ่า อืม
อืม แบบนี้มาก จุ่มมาเลย
อืม
อืม
น้ำมันไหล น้ำเขาคอ
อืม
อืม
อ่ะ
อุ้ย
อืม
จ้าก็กินไปจะแซ่บแท้ลุง เป็นไหน
ผม
นี่แหละ บ่ต้องไปกิน บ่ต้องไปกินอิหยังแบบว่า เสียเงินกินตัวนี้นี่ จวดพี่น้องจ๋า มา อุ้ยจะแซ่บแท้อันนี้ล้างแล้วนะคะ ขนาดล้างแล้วด้วยนี่
มันเป็นจุดๆของมันหรือเปล่า
อืม เอา เอาพวง เออ เอาเด็ดเป็นพวงเนาะ น่าจะกินง่ายกว่า มาจ้าพี่น้องจ้า เออ กินแบบเป็นพวงแบบนี้ดีกว่าเนาะ อันนั้น อันนั้นก็เวอร์เกิน
อืม
เป็นพวงแบบนี้เลย โอ้ย แต่แซ่บว่ะ กินไปนำหล่นไปนำ อื้อหือ
อืม อุ้ยเสียง
อื
อืม
ม อืม
กินปันค้นทอง
อืม อืม น้องจ๋า
อืม
อื ม จ้ะ
อืมต่อช่ำ
อืม จ้ากินจะแซ่บแท้ลูก แต่มันแซ่บอีหลีเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้เบียร์ ได้มา สองห้าเก้า ได้มา อุ๊ย มันเป็นพวงน้อยๆน่ารักดีว่ะ เอา นี่ เป็นพวงแบบนี้ สองห้าเก้า
องุ่นจิ๋วอ่ะ
เออ สั่งมา แซ่บ อืม อืม
อืม เสียงหยำป่าไหม พวกนี้หน่อย
แซ่บอ่ะ อืม กินก็จังผสมนี่จ้า <laughs> พี่น้อง ผู้สาว ผู้สาวบาง บางคนนี่มากินสมเด้พี่น้องจ๋า ผู้สาวบางคนเนาะน้องจ๋าว่าบ่ สาวบางคนนี่มากินสมเด้แฮงเด็กน้อยแบบนี้แฮงกินดี หน้าบักข้อนี่น้องจ๋าส่วนกินแต่บักข้อ เอา เอาออกบ่ลูก
เอาออกโหลดป่ะ
เออมันเกะกะเนาะ อันนี้เนี่ยวางไว้นี่นี่ เออ นั่นล่ะ อือหือ
เปรี้ยวปาก เบิดพวงเลย แซ่บเนี่ย
อืม
สมสมแซ่บ
อื
อืม
ม
อืม
โอ้ย สมแขว สมแขว แทน กินไปแล้วแสบพะโล้ อ๋อ อันนี้มันจะแบบเป็นพวงเลยเนาะ อืม แบบนี้นี่ดี เขาทำมาเป็นแบบว่าให้เราเด็ดเอาเนาะ เนาะลูกเนาะ เป็นพวงหน่อยๆ จุ่ม พวงหน่อยๆกับจุ่มเอาพี่น้องจ๋า อืม อืม แซ่บ อืม
มันกรอบๆมาปะกรอบกรอบกรอบ
อืม
อุ้ย
ว่าอยู่มักเลยจ้ะ เปรี้ยวหวานนะ
ถ้าอยู่แห่งกินแบบหน้าตาเฉยนะบ่บ่สมบ่หยังอะ
อืม เปรี้ยวเพิ่นว่าว่าอยู่ล่ะ อืม สุดยอด เอ๊ะเดี๋ยว เออ ได้ปะ อ่ะ มันบ่โฟกัส คิดแขว แต่ก็เลิศอยู่เดะล่ะนี่ล่ะป้าอยากกินมาโดนและจ้า แต่ว่ามันหาซื้อบ่เอิ่นแต่ว่ามันหาบ่ได้พี่น้อง <laughs> หาบ่ได้บ่ค่อยมี แต่เห็นเขากินแล้วเป็นตาแซ่บโพด อืม
สม
อืม อยากบ่ <laughs> ไม่ยืนเฝ้า
อืม มีจ่าบ้าง
อืม
อืม
ว้าว
อืม
สามกินข้าวหมกใหญ่ อันยำกบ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 อยู่ นี่ปักองุ่นน้อย จิ้มแจ่วปลาร้า ใส่ อัน เอียงเกาะข้าวคั่วหอมๆจ้ะพี่น้องจ้ะมาจ้ะ
น้ำตาไหลอะ
อืม อืม
ส้ม
อืม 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 บ่ไหว
ส้มมันแห้ง
บ่ไหวพี่น้อง ฮู้แล้วเอาไปเฮ็ดจั่งใดจ๊ะ
นั่นไหน
เฮาไปเด็ดเอาแต่หน่วยมัน
นั่นก็มาต้องกิน
แล้วก็มาส่งกินกับแจ่ว ป้าว่ามันสิคักกว่านี้
แม่น
แต่นี่ <laughs> พี่น้อง อุ๊ย <laughs> แต่อันนี้มันแบบ มันส้มคักพี่น้องจ๋าแต่ว่าถามว่าแซ่บบ่แซ่บเด้อจ้ะ นี่ บักองุ่นเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ลองไปหาอันซื้อกินกันเด้อแซ่บอยู่แซ่บของเพิ่นอยู่จ้ะ เอาละค่ะพี่น้องคะคืออยากกินบักส้มบักแสวจ้ะเอาคลิปบักส้มบักแสวมาให้พี่น้องเบิ่งคือกันลองไปหาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเอามากินเด้อแซ่บเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะเอ้าสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ